สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พลาซ่าลากูนลาดพร้าววังหินนะฮะ ข้างหน้าตอนนี้ก็มีงานวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะฮะ เป็นตลาดนัดนะครับ รับวันลอยกระทงนะฮะ มีตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวคืนนี้อาจจะออกมาถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากิน ลูกชิ้นหมูฮีโร่นะครับ แต่ว่าพามากินสาขาลาดพร้าววังหินนะฮะ พลาซ่าลากูนนะฮะ เขาก็มีหลายสาขานะครับ มีที่พระยาสุเรนนะครับ แล้วก็มีสาขาที่รามอินทรา สามสิบสี่ ด้วยนะฮะ ก็สองสาขานี้ก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยนะฮะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูไปทานได้นะครับ ใครที่อยู่แถวแจ้งวัฒนะก็ดี รามอินทราก็ดีนะครับ ร้านก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มนะฮะ รายการก็ตามนี้เลยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท พิเศษ หกสิบ นะฮะ เมนูอื่นๆก็มีนะครับ ส้มตำยำ ของทอดของทานเล่นนะครับ เครื่องดื่มนะฮะ อันนี้ก็เป็นบะหมี่หมูน้ำใสนะครับ ราคา ห้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวทอดนะครับ ให้เต็มคาราเบลเลยนะฮะ ราคา ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหมูปิ้งนะฮะ ไม้ละ สิบสอง บาทนะครับ ร้านนี้ก็มีสองชั้นนะฮะ มีชั้นบนด้วยนะครับ ที่ให้นั่งนะฮะ แล้วก็มีเมนูน้ำสมุนไพรด้วยนะครับ น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูม น้ำตะไคร้ เก๊กฮวยโอเลี้ยงอัญชันนะฮะ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ก็มาทานได้นะครับ สำหรับสาขานี้นะฮะ อยู่ติดกับพลาซ่าลากูนนะครับ สำหรับลูกชิ้นหมูฮีโร่นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ